โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแส
สวัสดีครับ แต่เช้า
เอาครับพบกับผมนะครับกรรชัย
ครับ
กำเนิดพลอยและพี่สงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์นะครับวันนี้พระอาจารย์ไม่มา
ครับ ไปธุดงค์ฮะ
ไปธุดงค์ติดกิจนิมนต์
ครับ
นะครับก็จะไม่มาอีกหนึ่งวันนะครับรายการของเราก็จะมีการนำเอาเรื่องราวที่เป็นประเด็นในรอบสัปดาห์นี้มานั่งพูดคุยกัน
ครับ
นะครับประเด็นเด่นประเด็นดัง
ครับ
นะครับใครอยู่ในกระแสอะไรยังไงเดี๋ยวมาคุยกันแต่ที่แน่ๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่เรียกว่าพูดกันเยอะที่สุดเลย
ครับ วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเขาบอกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
นี่ไง
นี่ฮะ
ใครครับ
เขาบอกว่าคุณคุณตั้มหรือทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะฮะ
สิทธาเบี้ยบังเกิด อ่า
โอ้มีการไลฟ์สดกันประทะคารมคมคายกัน
ครับ
บางคนก็บอกว่านี่เป็นการพลั้งเผลอในการพูดไปบางคนก็บอกว่าพลั้งโพลดต่อมาก็พลั้งด่าเขาที่กลายเป็นเรื่องเลยพี่หนุ่ม
อืม นั่นไงคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากที่อยู่ดีๆนะครับเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยได้มีการลงนะฮะเป็นเหมือนแบบข้อความข้อความหนึ่งผู้ชมเนี่ยนะฮะอยู่ที่หน้าจอ
ครับ
ประมาณว่านับวันนะครับที่เห็นการทำงานของคนรูปหล่อในฐานะนักกฎหมายนี่ขีดเส้นแดงไว้ให้ดูเลย
ครับ
นี่นะครับคือเขาลักษณะว่าเขาไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ที่นักกฎหมายคนนี้เนี่ยไปรับยาคดียาเสพติดเห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยนะครับเรียกว่าเหมือนกับไม่มีคุณธรรมเขาบอกเขาหมดความศรัทธา
อืม
นี่นะฮะทีนี้ปรากฏว่าก็เลยถามคุณอัดบอกคุณอัดอันเนี้ยใครลงแกก็บอกแกเขียนเอง
ครับ อืม
แกพิมพ์เอง
ครับ
นะฮะปรากฏว่ามีการพาดพิงไปถึงทางทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดอย่างที่พี่สงกรานต์บอก
ครับ
ทนายตั้มเขาก็ออกมาสวนเลยบอกว่า
คือปรี๊ดแตกเลย
ตีแตกเลยโกรธเลยบอกเอาเปิดหน้าเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อาชะๆเลย
เออเขาบอกเอาได้เลยถ้าจะทำแบบนี้อ่านี่นะฮะ มีเสียงไหมมีเสียงไหมฟังหน่อย
อดทนและอดกลั้นมาตลอดนะ ผมไม่เคยพูดเลยอย่างมากผมก็คือแค่โพสต์แค่ รักทุกคนเชื่อใจบางคนไม่เกลียดใครเลยสักคน ผมเคยโพสต์แค่นี้ นะครับนี่คือที่สุดของผมแล้วแหละนะแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะมาทำกันแบบนี้
นี่
อืม
นะฮะคือคุณอัดก็ได้มีการมานั่งคุยกับของผมในรายการโหนกระแส
ที่จะปลด ตอมน้ำตาแตกกลางรายการ
บ่อน้ำตาแตก
ครับ
ร้องไห้แงแงเป็นเด็กเลย
นี่เลยปาดอย่างนี้เลยปาดนี่นะฮะ
นี่ไงนะฮะไม่รู้เหงื่อหรือน้ำตา
นะ ไม่รู้ว่าผมรู้เหงื่อที่ที่หน้าผาก
แต่จริงๆแล้วเป็นน้ำตา
นะฮะน่าสงสารแก
น้ำตาไหลเลยร้องไห้แกบอกแกอัดอั้นนี่นะครับแกแบบว่ารู้สึกแบบที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ไหวละ
ครับ ครับ อืม
มันโดนแบบว่า เออเหมือนแบบสงสารตัวเองนะครับที่ทำอะไรอยู่ตอนนี้เขาก็ถามตัวเองอะเขาไม่ได้มีเวลาอยู่กับลูกกับเมีย
ครับ ครับ
นะต้องเอาเวลาของเขาเนี่ยมาทำเพื่อประชาชนสุดท้ายกลับมาถูกน้องรักเนี่ยโจมตีแบบนี้
อืม ครับ
เนี่ยฮะถอดแว่นแล้วแล้วก็
นี่โอ้โหปาดนี่
นี่ นี่ผมก็ขอดูอีกทีนะวันนั้นผมเห็นชัดๆเลยว่าน้ำตาแกไหลนะ
ครับ นี่ฮะ
อืม เนี่ยนะครับ
คือไม่มีใครอยู่ปาดน้ำตาแกเลยฮะ
อืม
ถ้าอยู่คุณฟ้าดูอยู่อาจจะบอกคุณฟ้าก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็เป็นโจทย์กันอยู่
ไม่ได้นะฮะ เป็นโจทย์กันอยู่นะฮะ
อ่าเนี่ยนะฮะคือเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทนายเอ่อเอาโทษนะฮะทางคุณอัจฉริยะก็มีการพูดมาเรื่องหนึ่งบอกว่าผมก็ถามแต่ว่าทำไมถึงไม่คุยกันก็โทรไปคุยกันสิ
ครับ ครับจะได้จบ
จะได้จบไป
ครับ
รู้ไหมตอบว่าไง
ว่าไงฮะ
อ๋อผมไม่ได้คุยมาสามเดือนแล้วสาเหตุที่ไม่ได้คุยมาสามเดือนเพราะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย ทางทนายตั้มพยายามจะเอาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมา ให้กับทางคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าเป็นหลานคุณอัด
คุณอาจ อ่า
แต่คุณอัดบอกจริงแล้วคนเนี้ยเป็นกิ๊กทนายตั้ม
อ้าวเรื่องใหญ่ดีอย่างงี้
ก็นั่นไง
โอ้ตีขนาดนี้มันก็มองหน้ากันไม่แตกเลยนะฮะ
ไม่ติดเออเออ
ไม่ติด ติดแล้วก็แตกด้วยฮะ
ก็นั่นไง
อืม
โอ้โหก็นี่แหละฮะคือกลายเป็นแบบประเด็นดราม่าเลย
ครับ วันนี้มันแรงมากเลยนะพี่หนุ่มนะ
แรงมากแรงมาก
สะเทือนเลยนะ
ถูกต้องนะครับ
สะเทือนทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลย
แต่ทีนี้ในมุมของคุณอัจฉริยะเขาก็มีการพูดอยู่เนี่ยว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ทนายตั้มเนี่ยจะไปรับทำคดียาเสพติด
ครับ
ทั้งทั้งที่มีคำว่ามูลนิธิทนายประชาชนเนี่ยปะหน้าอยู่
ครับ
และเป็นถึงเลขาธิการของพรรคด้วยโทษนะฮะของสมาคมด้วย
อืม
ของมูลนิธิด้วยนะครับเพราะว่างั้น
ครับ อืม
จริงๆแล้วได้ไหมพี่
คุณตั้มเขาก็มีสิทธิ์ไปว่าความแก้ต่างแก้ต่างคราวนี้มันเป็นประเด็นขึ้นอยู่กับตัวของทั้งสองคนเขาเคยคุยกันอย่างไรซึ่งคนภายนอกไม่รู้ว่าคุณตั้มกับคุณอาจเคยคุยกันไหมอะไรต่างๆไหม
ครับ อืม
มันจึงเป็นปัญหาไงพี่หนุ่ม
อืม
จริงๆแล้วคุณตั้มเขามีสิทธิ์ฮะ
เขาก็มีสิทธิ์ถูกไหมฮะ
มีสิทธิ์ฮะถ้าคนไม่ได้เป็นทนายความไปว่าความเนี่ยติดคุกเลยฮะ
คือที่เขาออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเขาเหมือนเขาถูกเปิดก่อน
อืม
เขาก็เลยออกมา
อืม
นะฮะแต่ที่ในมุมของกิ๊กเนี่ยผมก็ได้มีการพูดคุยไปกับทางทนายรณรงค์
ครับ
ทนายรณรงค์แกก็บอกว่าไม่ใช่หรอกเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆ
ครับ
เออไม่ใช่ก้งไม่ใช่กิ๊กก็ว่างั้น
ครับโหเรื่องนี้จะเป็นประเด็นอีกหรือเปล่าเมื่อทางคุณอาจออกว่าว่าเป็นกงเป็นกงเป็นกิ๊กเนี่ยมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทหรือเปล่าจริงๆแล้วอยากให้สองคนเขาจับมือกัน
อืม ครับ
อย่างน้อยได้เคยนึกวันที่เดินไปหน้าหลวงปู่ทวดไปกราบหรือสาบานกันหรือไม่อย่างไร
เออ อืม
อย่างน้อยความดีน่าจะยังมีอยู่ฮะ เอานะอยากให้จับมือกันพี่หนุ่ม
อืม เนี่ยนะครับ
นี่ฮะสาบานกันนี่ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วทนายรณรงค์พูดกับผมไว้ดีมากเลยคำหนึ่งนะ
ในเรื่องไหนพี่หนุ่ม
ในเรื่องของความเป็นเพื่อนเนี่ยเขาบอกครั้งหนึ่งคุณอัดเคยมีการพูดกับเขาแล้วก็ทนายตั้มเนี่ยพูดกันต่อหน้านะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเราเนี่ยเหมือนไม้สามท่อนที่อยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาหักเนี่ยคงลำบาก
ครับ อืม อืม
หักไม่ได้เพราะจะแข็งแรงมากถ้าอยู่ด้วยกันสามคน
ครับ ครับ
นะฮะแต่วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเหมือนไม้มันจะหักไปแยกออกจากกันแล้ว
ครับ
คราวนี้จะทำยังไงให้มันกลับมารวมกันได้อีก
คือไม้อันนั้นถ้าจะไม่หักมันจะต้องไม่ผุก่อน
เออ
ผุคือการกระทำของแต่ละบุคคลถ้าไม้เนี่ยมันแข็งแกร่งไม่ได้มีสิ่งใดที่มันให้มา กราะหรือทำผุได้ไม้ก็เป็นไม้พี่หนุ่ม
นี่ไง
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
นะครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของทนายตั้มแล้วก็ทางคุณอัจฉริยะนะครับก็เป็นประเด็นตามมาจากเรื่องของแม่มาคุณเอมี่
ครับ ครับ
ที่ทนายตั้มก็ไปช่วยออกมา
ใช่ใช่ฮะ
นะน่าจะเป็นทางทนายสงกรานต์เอ้ยขอโทษนะ
ครับผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวเลยฮะเดี๋ยวเพิ่งโยงเข้าไปเขาวุ่นวายกันสองคนพอ
ทนายตั้ม ทนายตั้มก็ไม่น่าจะ happy
ครับ
เอ้ยไม่ใช่สิทางพี่
อัจฉริยะ
เดี๋ยวเข้าไป
ผมไม่เกี่ยวฮะ
ขอโทษคุณผู้ชม
ครับ
ผมหมายถึงคุณอัจฉริยะ
ครับ
เออ
ก็หลายคนถามมาบอกว่าเนี่ยทางพี่ทนายสงกรานต์จะปิดเพจปิดอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่
เพราะเห็นชื่ออัจฉริยะเหมือนกันไม่เกี่ยว
เออ พี่สงกรานต์สงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์
ครับก็นึกว่าผมเป็น คนอัดคนละคนกันหน้าผากก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว
คนละคน นั่นไง
นี่
เอาโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีเรื่องอะไรครับพี่
ไหน ครับ โอ้โหเรื่องหมาฮะ
ทำไมฮะ
หมาที่โจรสองผัวเมียอุ้มไปไง
โจรอุ้มหมา
นั่นแหละแล้วปรากฏว่าตอนนี้มันเป็นดราม่ามาก
ว่า
หมาฆ่าตากลัวละเมิดสิทธิหมา
เพราะหมาไม่ผิดอะไร
ก็ถูกอะแต่ทนายบางคนบอกเลยอุ้ยนี่หมาเป็นของกลาง
เออ
โอ้โหนี่ดูมันฮะ
เดี๋ยวคนจำได้หรือเปล่า
เบรกหน้า นี่แหละสำคัญเลย
ว่าเป็นหมาของโจร
นี่แหละฮะ
เออต้องคาดไว้เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ นี่ฮะ โหนกระแสแต่เช้า
อ้าวนะฮะล่าสุดนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกเรื่องหนึ่งที่ดัง
ครับ สองผัวเมียที่อุ้มหมา
เขาเรียกว่าโจรอุ้มหมา
โจรอุ้มหมาปรากฏว่ามันเป็นดราม่าใหญ่โตฮะ
ครับ
หลายคนสงสัยว่าโจรอุ้มหมาเป็นอย่างไรก็คือจะบอกสองคนผัวเมียเนี่ยเวลาไปก่อ
อืม เหตุ
ก่อเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์
อืม
ก็เข้าไปอุ้มหมาไปด้วย
เออ
ช่วงจังหวะที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยเผลอก็จะปล่อยหมาเดินเล่นก่อน
นั่นไง
เบี่ยงเบนความสนใจ
เจ้าของทรัพย์ก็เอ๊ะหมาน่ารักจังเลย
อ่าน่ารักกันเลยอ่ะหมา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 
เอ๊ะเดี๋ยวหมาจะไปฉี่ตรงไหนหรือเปล่าเออนู่นนี่นั่น
ถูก พอเผลอปุ๊บหนีบแท็บเล็ตหนีบกระเป๋าตังค์ออกไป
นี่ไง
คราวนี้ปรากฏว่าทุกครั้งนี่ก่อเหตุก็เอาหมาไปด้วยคราวนี้มีพี่นักกฎหมายคนหนึ่งเขาบอกไอ้หมาเนี่ยเป็นหมาที่ร่วมกันกระทำความผิดต้องจับ
อืม นั่นไง
เอาหมาฆ่าตา
เออ
แปลกไหมท่านผู้ชมครับมีภาพโชว์หน่อยนี่ฮะ
อ่ะ เนี่ยนะครับ คืออย่างนี้
พี่ผม
เรื่องของเรื่องคือจองโจรสองคนผัวเมียเนี่ยนะครับเขาไปถูกจับได้
<laughs> ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเขาหนีคดีมาเนี่ยสิบห้าปีแล้ว
ถูก
ถูกไหมฮะแล้วสองคนเนี่ยใช้วิธีการอย่างที่พี่สงกรานต์บอกเนี่ยคุณผู้ชมครับในการที่เข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินออกมาล่าสุดคดีที่เขาทำเอาไว้คือไปที่ร้านเกี่ยวกับพวกเอ่อเครื่องมือการเกษตรอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ไปซื้อแหเขาตอนแรกเลยนี่นะฮะฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าไปก่อนเข้าไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นเสร็จปุ๊บออกมาตามสามีเข้าไปสามีเข้าไปเสร็จปุ๊บสั่งแหหกเมตร
ครับ
บอกเนี่ยลองวัดหน่อยสิเจ้าของร้านเจหมวยก็วัดเลยไงเปิดเอาแหเวียงเลยกลางดูเลยหกเมตร
ครับ ครับ
ระหว่างกำลังชุลมุนอยู่นั่นนะฮะฝ่ายหญิงเองเนี่ยก็กระยิบกระยิบกระยิบอุ้มหมาไปด้วยนะกระยิบกระยิบไปเสร็จปุ๊บเห็นกระเป๋าวางอยู่หยิบกระเป๋านะครับเก็บแอบออกมา
ครับ
นะครับมากับฝ่ายชายเนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปนั่งพักตรงนั้นเดี๋ยวกลับมาจ่ายเงินให้นะ
ครับ
แล้วหายไปเลย ในกระเป๋าของเจ๊หมวยเนี่ยนะครับมีทองอยู่ด้วย
อืม
มีเงินอยู่อีกรวมแล้วตกประมาณ สี่แสนกว่าบาท
โอ้
ทีนี้ตำรวจเขาก็มีการขยายผลนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยไปจับที่บ้านของคู่นี้ก่อนปรากฏไม่เจอทิ้งไว้แต่ลูกชายกับลูกสาวสามคนนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ไปเจอไปเช่าบ้านพักอยู่แถวพหลโยธินห้าสิบแปด
ครับ
นะครับแล้วก็เลยเข้าไปจับแสดงตัวจับมาไปเช่าบ้านอยู่นะครับปรากฏว่าไปจับเนี่ยนะฮะ นอกเหนือจากเจอสองคนนี้แล้วเจอหมา
ครับ
เจ้าหมาตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่แหละสำคัญเลยที่บอกว่าไปก่อเหตุแต่ครั้งก็อุ้มหมาตัวนี้ไป
เออ
นะครับ
นี่ติดคุกแล้วนี่ เข้ากรงแล้ว นี่นะครับความนะเนี่ย
นี่เขาฟ้องละเมิดนะ
เออนี่รีบเปลี่ยนเลยนะรีบเปลี่ยนภาพเลยนะนี่เจ้าหมาตัวนี้นะ
นี่ เห็นมีคาดหน้าคาตาด้วย
เออ
พี่ผมนักกฎหมายคนหนึ่งเขาบอกว่าหมาเป็นของกลางตำรวจต้องยึดไว้ไปปล่อยไม่ได้นะ
ครับ เออ
แกพูดก็มีเห็นเหตุผลของแก
เออ เออ
ตามประมวลกฎหมายยามาตราสามสิบสามบอกว่าทรัพย์ที่มีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิด
เออ
แกมองลึกอ่ะแกคิดมากพี่ผม
ครับ
<laughs> แกบอกว่าต้องยึดไว้ตำรวจปล่อยไว้ได้ไงคืนไว้ได้ไง
อืม
จริงๆแล้วก็ถือเป็นทรัพย์นะพี่หนุ่ม
สุดท้ายแล้วเห็นตำรวจบอกว่าต้องคืนหมาเนี่ยให้กับทางญาติพี่น้องของโจรสองคนนี้ไปเอากลับไปเลี้ยง
ครับ ครับ
นะครับแล้วหมาก็เป็นผู้บริสุทธิ์
<laughs>
คาดตาไว้ว่าหมาไม่รู้เรื่อง
ก็ถูก
หมาอายุน่าจะยังไม่ถึงด้วย
ยังไม่ถึงเกณฑ์นะถือเป็นถือว่าเป็นเด็กหรือเปล่า
คาดตาได้คาดหน้าไว้แต่ที่แน่ๆตอนนี้คนบอกเลยคุณผู้ชมครับว่าโจรอุ้มหมาตอนนี้กลายเป็นโจรเสียหมาแล้ว
อาเสร็จเลยฮะ
เรียบร้อยเสียหมาเลยคราวนี้
ครับ
นะอ้าวโอเคนี่ก็ปิดคดีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสิบห้าปีตามจับกันไปนะครับโจรอุ้มหมา
ครับ ไม่รู้พี่ผมยังติดใจหรือเปล่าฮะ
ผมไม่ติดแล้วล่ะ ไปอีกเรื่องนึงเรื่องหวยเรื่องนี้สำคัญ
โอ้หวยสำคัญเลยฮะ
ยังไงฮะ
เห็นบอกว่าหวยเนี่ยปรากฏว่ามีเจ๊คนหนึ่งอยู่ชลบุรีเปิดร้านอาหารใหญ่โต
ครับ อืม
ซื้อหวยกินแต่ละงวดตัวถูกกิน
สี่ห้าหมื่น
เสียหมื่นตอนหลังถูกหกแสนกว่าไม่จ่าย
เออ ไปแทงกับครูปอเขาเป็นคุณครูคนหนึ่ง
อันนั้นฮะ อยู่ที่อำเภอชุมพวงนครราชสีมา
นี่นะ นี่เจ๊หน่อย
นี่เจ๊หน่อยฮะ
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยนี่โชว์หลักฐานเลยว่าซื้อหวยจริง
ครับ ครับ
นี่นะครับเป็นหวยใต้ดินด้วยที่สำคัญ
ผิดกฎหมายสิครับ
เออเราพูดกันว่าหวยเนี่ยพวกต้องเอ่ยถึงสลากกินแบ่งแล้วล่ะ
ถูกนี่หวยใต้ดินเลย
เออพวกเขาว่าหวยนี่มันก็หวยใต้ดินอยู่แล้ว
ถูกดูหลักฐานจะจะ
เออ
แกบอกว่าแกสัมภาษณ์นักข่าวพี่หนุ่มแกบอกว่าแกขอดับเครื่องชนเป็นไงเป็นการตำรวจจะจับก็ยอมไม่จับ
อืม ครับ อืม
นะฮะและต่อมาเห็นเจ้าของเนี่ย
ครับ
เห็นครูเขาบอกเรื่องไงพี่หนุ่มเขาบอกว่าซื้อชั้นนะเงินยังไม่จ่าย
ฮะ นั่นไง
ที่เป็นข่าว
ผมถามเจ๊เจ๊หน่อยมาแล้ว
อาจารย์หน่อยว่าไงฮะ
เจ๊หน่อยบอกว่าจะไปเก็บได้ยังไงมันจ่ายงวดชนงวด
มานี่เป็นข้ออ้างเลย
อันนี้เป็นภาษาภาษาทางการของคนเล่นหวยเขา
เออถูก
เขาคำว่างวดชนงวดหมายถึงว่าซื้องวดนี้แต่ไปจ่ายงวดหน้า
เป็นเครดิต
เออเป็นเครดิตนะครับก็คือซื้อไปเนี่ยถูกทั้งหมดหกแสนสี่หมื่นบาท
ครับ
ครูปอเนี่ยให้มาสามแสนเท่านั้นเองเจ๊แกก็เดือดเลยบอกเอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
อ่า ครับ
เวลาจ่ายเนี่ยฉันจ่ายเต็ม
อ่า
เออไม่มีการลดลดราคาฉันด้วยนะเออเสร็จปุ๊บก็เลยมาร้องเนี่ยไปแจ้งความที่ศูนย์ดำรงธรรม
ครับ ครับ
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเล่นหวยใต้ดิน
ครับ
แต่กลับถูกเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยหลอก
ครับ
ตำรวจงงกันหมดเลย
ก็ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะฮะ
ไม่เคยเจอ
ครับ
บอกไม่เคยเจอบอกเอ๊ะทำไมถึงกล้าอย่างนี้เพราะตัวเองก็ผิดนะ
อ่ะถูก
ตามข้อกฎหมายเป็นไงพี่
ก็คือหนึ่งพรบการพนันเนี่ยคือหนึ่งไม่ว่าเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือผู้เล่นผิดทั้งคู่
นี่ไง
ต้องดำเนินคดีทั้งคู่
อ่าโทษสูงสุดกี่ปีฮะ
นะเพราะ คือหนึ่งจำคุกฮะโทษเบามากพี่หนุ่ม
จำคุกสูงสุดสามปี
เบา นี่นะคือโทษมันแค่มันเล็กน้อยอ่ะมันคดีของศาลแขวง
เออเออ นี่ไง
แต่คราวนี้ความที่ตัวของเจ๊เนี่ยออกมาเปิดโปงเขาบอกอยากให้ต้นสังกัดสอบสวนทางวินัย
ครับ
ปรากฏว่าพอเป็นข่าวออกรายการตีข่าวเช้าดังมาก
เออเออ
ปรากฏว่าตั้งกรรมการสอบเลยบอกว่าถ้าเกิดเป็นการรับแทงหวยจริงโทษไล่ออก
นี่ไง นั่นไงเพราะว่าที่พี่สงกรานต์พูดเพราะว่าทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าคนที่เป็นเจ้ามือเป็นครู
ครูด้วยฮะ
เขามีพรบครูควบคุมอยู่แล้วว่าครูเนี่ยห้ามเล่นการพนันเด็ดขาด
ถูกฮะ ครับ
แล้วครูปอไปรับหวยได้ยังไง
ถูก
ส่วนเจ๊หน่อยมานั่งตรงนี้ปุ๊บบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
โอ้ยเขาอาจจะไม่ได้รับของคนอื่นรับของเจ๊คนเดียวลักษณะมันไปไกล่เกลี่ยกันมาแล้วไง
นี่ ครับ
ไปไกล่เกลี่ยมาแล้ว
เสียงอ่อนเลย
เสียงอ่อนพยายามจะช่วยเหลือ
อ่า
ลักษณะนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางทนายหลายคนบอกเลยบอกว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
เออ มันเป็นแล้วทั้งคู่และที่สำคัญก็คือมันมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พศสองห้าสี่สี่
เออ ครับ
มันถ้าเกิดข้อมูลนั้นสามารถนำกลับมาใช้ได้รับฟังเป็นพยานหลักฐานได้
อืม
ต้องดำเนินคดีทั้งคู่
อย่างนี้ถ้าเป็นครูถือว่าผิดวินัยร้ายแรง
ผิดวินัยร้ายแรงฮะต้องไล่ออกฮะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมีมูลปุ๊บก็ต้องสั่งพระราชการไว้ตั้งกรรมการสอบไว้ก่อน
นั่นไง ครับผม
คือเราไม่อยากบอกให้ทางศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาตั้งกรรมการเลยนะ
หลังจากที่ทางเจ๊หน่อยเนี่ยนะครับไปร้องทางศูนย์ดำรงธรรมปรากฏว่าตำรวจลงเลย
ลงค้นไหม
ค้นเลย
เจอไหมฮะ
ไม่เจอ
ก็ออกข่าวสักขนาดนั้นใครไปเจอ
ไม่ลุก ก็ไปหรือเปล่า
ก็นี่ฮะอาจจะแอบถ่ายมาก็ได้
ไม่ไม่เจอนะครับ
หลักฐาน จริงๆแล้วพี่หนุ่ม
ฮะ
การจับไม่ยากเลยยึดมือถือของกลางไว้ก่อนตรวจสอบไงเป็นข้อมูลก่อนหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญ
อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเจอหรือไม่เจอตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเจ๊หน่อยเองได้มีการโชว์อยู่แล้วว่าเขาได้มีการส่งไลน์อันนี้ไปหาทางครูปอ
คอมพิวเตอร์ ครับ ครับ อ่า
และครูปอก็รับเขาจริงๆ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงแค่ครั้งเดียวเนี่ยถือว่าผิดแล้ว
คือมันเกินพอแล้วแบบพูดบอกว่าครั้งเดียวก็เกินพอนี่แหละเสร็จแล้วฮะ
เออ นี่ไง นะครับเอาละฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ๊ใจกล้านะฮะเล่นหวยใต้ดินดับเครื่องชนแกมีสโลแกนครับ
นี่แหละครับ ครับ ดับเครื่องชน ครับ
ไม่ยอมถูกโกงแต่ยอมติดคุก
นี่แต่วันหลังพอมาคุยหนุ่มแล้วปุ๊บเสียงอ่อนแล้ว
นี่ เสียงอ่อน
เออไม่แน่ใจแล้ว
เออเจรจาไงไปเจรจามาแล้ว
นี่ฮะ นี่แหละก็คือคุ้มอ่ะพี่หนุ่มดับเครื่องคุ้มต่อไปทีนี้
นะครับ คุ้มสิ อืม
ใครที่ถูกเจ้ามือเบี้ยวจะออกมาเปิดโปงแบบนี้
อ่ะโอเคนะครับ
ครับ
เอาละครับพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคดีเกาะเต่านะครับสำหรับแหม่มสาวคนหนึ่งอ้างว่าตัวเองนั้นถูกข่มขืนนะครับปรากฏว่ารองโจ๊กลงพื้นที่ไปบอกเอ้ยไม่ใช่ละ
ครับ ครับ
เรื่องมันอาจจะโอละพ่อก็ได้
จะพลิกหรือไม่พลิก
นั่นไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาโหนกระแสแต่เช้ากันต่ออีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดนะครับว่าเป็นเรื่องระดับประเทศ
ครับ
เป็นเรื่องที่เกาะเต่าอีกแล้วนะครับที่หาดทรายรี
ครับ
เรื่องนี้ไปเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษ
ครับ
มาเที่ยวเนี่ยนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ากลับไป แล้วก็ไปพูดว่าตัวเองนั้นถูกข่มขืนที่ริมหาดเกาะเต่าถูกมอมยาด้วยนะครับ
ครับ
คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยกำลังจะเดินไปหาเพื่อนของเธออยู่ดีไปเจอชายสองคนเป็นชายไทยเนี่ยมาเรียกเธอแล้วเธอก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยรู้สึกตัวอีกทีก็คือผู้ชายคนนั้นอยู่ข้างๆแล้วก็หันมายิ้มให้แล้วผู้ชายก็เดินหนีไป
ครับ
เธอบอกเธอเก็บหลักฐานเอาไว้ก็คือเป็นเสื้อของเธอเองเป็นเสื้อยืดตัวหนึ่งแต่เสื้อนั้นมีร่องรอยของคราบอสุจิผู้ชายอยู่
โอ้นี่สำคัญเลย
นะครับคือก็ต้องไปพิสูจน์อีกทีว่าเป็นคราบอสุจิของใครแต่ประเด็นถัดมาเนี่ยนะครับหลายคนกำลังสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้ไม่มีการแจ้งความลงบันทึกหรือว่าจะแจ้งความเอาผิดกล่าวโทษตั้งแต่แรกที่เธออยู่ที่เมืองไทย
ครับ ครับ
คือประเด็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่เกาะเต่า
ครับ
แต่เธอเองเนี่ยไปแจ้งความที่เกาะพะงัน
ครับ
นะฮะไปแจ้งความที่นั่นเนี่ยปรากฏว่าเธออ้างว่าตำรวจเนี่ยรับแจ้งแค่ของหาย
ครับ
แต่ไม่รับแจ้งเรื่องของข่มขืน
ครับ
แต่ตำรวจของเมืองไทยแจ้งว่า เธอเนี่ยไปแจ้งเนี่ยนะไม่ได้แจ้งเรื่องข่มขืนเลยแจ้งของหายอย่างเดียว
ครับ อืม
ทุกคนก็เลยเป็นประเด็นกันเลยว่าอ้าวสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่สาวคนนี้อายุสิบเก้าปีเนี่ย
ครับ
เธอถูกข่มขืนจริงไหม
นี่สำคัญเลย
ถูกต้องครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับก็จะมีเพจชื่อว่า
ครับ
ซี เอส ไอ แอล เอ นะฮะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวออกไปนะครับซึ่งก็เรียกว่าทำให้หลายสัตว์หลายส่วนเนี่ยมองว่าเอ๊ะเพจนี้นำเสนอออกไปแล้วเนี่ยเสียชื่อประเทศไทยไหม
โอ้นี่สำคัญเลย
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กของเราได้มีการลงพื้นที่ด้วยนะครับไปตรวจสอบข้อมูลว่าเรื่องทั้งหมดจริงหรือไม่จริง
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังท่านครับตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
อ่า
ท่านรองครับคดีของแหม่มเป็นไงบ้างครับ
ครับในเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงณขณะนี้นะครับตามคำสั่งของท่านผบตรเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ยุติการตรวจสอบในส่วนนี้นะฮะเพราะว่า
ครับ
จากพยานฐานทั้งหมดนะครับนะหรือการ จำลองวิธีเหตุการณ์ต่างๆนะครับนะไม่ว่าระดับน้ำขึ้นลงต่างๆเนี่ยยังไม่มี พยานหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับที่จะยืนยันว่า มีการกระทำความผิดอาญาหรือมีการข่มขืนวางยาเกิดขึ้นจริงๆนะครับนะขณะนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมเอ่อขอโทษนะครับท่านรองคือในในมุมของทางฝั่งนู้นเองเนี่ยนะครับทางแม่ของเขาเนี่ยมีการยืนยันว่าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีหลักฐานสำคัญนั่นคือเสื้อยืดตัวหนึ่งซึ่งมีร่องรอยของคราบน้ำอสุจิ ตรงนี้เนี่ยมีการส่งไปทางตำรวจของอังกฤษแล้วเรื่องนี้ท่านมองยังไงครับ
ครับครับ คืออย่างนี้นะครับในการทำงานในวันนี้นะครับต้องกราบเรียนว่าเราทำงานใกล้ชิดกับกรมศุลอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแล เรื่องสวัสดิภาพความปลอดภัยของคนอังกฤษในประเทศไทยทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย แม้แต่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเนี่ยเขาก็ยังสงสัยตั้งแต่แรกว่าทำไมเหตุเกิดเนี่ยถึงไม่มาแจ้งสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับนะคือไม่ได้มาช่องทางตามระบบแต่ว่ากลับไปถึงประเทศตัวเองแล้วก็ไปแจ้งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นไปให้ข้อมูลกับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะครับนะแต่ประเด็นอย่างนี้เนี่ยผมต้องกล่าวเรียนว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำคือต้องทำความจริงให้ปรากฏให้เป็นความจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในการตรวจสอบ ร่องรอยต่างๆเราตรวจสอบเสร็จสิ้นกระบวนการไปแล้วนะครับแต่ว่า ในส่วนของพยานฐานใหม่ๆพยานฐานใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นใหม่นะครับผมก็กราบเรียนเมื่อวานเรานำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าไปกราบเรียนท่านกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับ
ครับ
นะว่า ขณะนี้เนี่ยท่านกงสุลอังกฤษเนี่ยท่านก็ประสานไปยังประเทศอังกฤษแล้วนะครับให้นางสาวอิซาเบลล่าเนี่ย เข้าไปให้บันทึกปากคำกับตำรวจอังกฤษพร้อมทั้งส่งวัตถุพยานที่กล่าวที่บอกนะครับ ไปยังผู้เชี่ยวชาญของประเทศอังกฤษเพื่อจะให้ตรวจสอบโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของของแพ็กเกจชุดนี้เนี่ย เดี๋ยวท่านกงสุลอังกฤษเนี่ยก็จะเร่งรัดให้ส่งมายังเรานะครับเพราะว่าคดีเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ต้องดำเนินการในประเทศไทยทั้งหมดนะครับนะถ้าเป็นคดีจริงๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะคลี่ออกดูนะครับรวมถึงในส่วนของเจ้าที่นิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับนะของเราด้วยนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ย มีพยานฐานอะไรเพิ่มเติมบ้างนะผมยกตัวอย่างให้ฟังเช่นเอ่อเช่นกรณี คุณอิซาเบลล่าก็บอกว่าเขาถูกข่มขืน แต่ถ้าตรวจอสุจิตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ของคนเอเชียเป็นของคนยุโรปนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
อ่าครับ
อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับนะอย่างนี้
จบเลย
ก็เรื่องกันเลยนะครับนะ หรือ คราบคือคำว่าคราบอสุจิบนเสื้อเนี่ย ต้องไปดูก่อนนะครับว่า สิ่งสำคัญคือต้อง ในในส่วนของคราบอสุจิเนี่ยต้องต้องพิสูจน์ด้วยนะครับนะว่าเพราะฉะนั้นในวิธีการขั้นตอนต่างๆเนี่ย การสอบสวนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่สถานทูตอังกฤษพอใจเนี่ยเพราะว่า เขาพอใจการทำงานของตำรวจไทยนะครับว่า ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้เราทำงานกันอย่างเต็มที่อย่างมุ่งมั่นที่จะค้นหาพยานฐานทั้งทั้งที่ผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ได้มาแจ้งเลย
ครับผม
นะครับเป็นเพียงแค่เป็นข่าวนะครับก็เลยทำให้สถานทูตอังกฤษเขามั่นใจในการทำงานนะฮะ
ครับอ่าตรงนี้ผมตรงนี้ตรงนี้เข้าใจแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของเพจสองเพจที่เห็นบอกจะมีการเอาผิดกันคือเสียใจ แอล เอ กับเอ่อรู้สึกจะเป็นสมุยไทม์ตรงนี้นี่มีความผิดไหมฮะ
ขณะนี้ในเรื่องของเจ้าของเพจสมุยไทม์นะครับนะซึ่งเป็นชาวอังกฤษเนี่ย เมื่อวานเนี่ยศาลอาญาอนุมัติหมายจับไปแล้วนะครับนะฮะเมื่อวานนะครับในส่วนของเจ้าของเพจสมุยไทม์ครับเมื่อวานศาลอาญาได้ออกหมายจับไปแล้วนะครับนะในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์คือนำข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นการบิดเบือนให้ประชาชนหรือสาธารณชนเนี่ย
หืมเหรอฮะ ครับ
เสียหายนะครับนะเมื่อวานเราออกหมายจับไปแล้วหนึ่งรายนะครับนะก็คือ คุณซูซาเน่นะครับนะคุณซูซาเน่เป็นชาวอังกฤษเหมือนกันซึ่งเคย ซึ่งเคยพำนักอยู่ในเคยเคยเปิดร้านอาหารอยู่บนเกาะเต่านะครับนะแล้วก็
อื ม
ปีก็ออกจากเกาะเต่าไปประมาณสองปีแล้วนะครับ
ครับครับครับ
ก็เป็นคนที่อยู่ในเกาะเต่านะครับนะแล้วก็ตอนนี้กลับประเทศอังกฤษไปแล้วนะครับ
โอเค ครับ
ส่วนในเรื่องของเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับ
อ่า
นะวันนี้อยู่ในกระบวนการที่อยู่ระหว่างการขอมัดหมายจับต่อศาลอยู่ขณะนี้นะครับ
ครับ
นะในความผิดเช่นเดียวกันคือการบิดเบือนข้อเท็จจริงการนำความเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์คือผมกล่าวเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยทำได้นะครับนะแต่ว่าต้องเป็นไปในทางที่เป็นความจริง
ครับ
อืม
ครับ
การแสดงความคิดเห็นเนี่ยทำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง วันนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่ต้องกราบเรียนคุณกรรชัยว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยเราจะไม่ปกป้องเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนเลยนะครับนะที่ละเว้นการรับแจ้งความหรือไม่ปฏิบัติหน้าที่นะแต่สิ่งที่เราทำอยู่วันนี้ก็คือเราต้องปกป้องชื่อเสียงประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
นะครับเพราะนั้นถ้าบิดเบือนแล้วทำให้ประเทศเสียหายบิดเบือนแล้วทำให้แหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยเสียหายเอ่อเราต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับ
นะฮะ ครับ
ท่านรองครับแล้วส่วนทรัพย์สินที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกประทุษร้ายนี่จริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าที่เขามีการแจ้งความไว้ครับท่านรองครับ
ครับวันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาอะนะครับนะเมื่อเขาแจ้งเรารับแจ้งไว้แล้วในการตรวจสอบวันนี้เราเร่งรัดในการสืบสวนอยู่แต่ยังไม่พบนะครับนะฮะ
อืม
ทั้งโทรศัพท์ทั้งเงิน สามพัน บาทและทั้ง
ครับ
ทั้งบัตรเครดิตนะครับผมนะครับ
ครับผมอ่ะโอเคขอบพระคุณ
ครับครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับท่าน
มากครับท่านครับ
ครับครับคุณ
รองครับ
ขอบคุณครับ
ชัยครับ
เนี่ยสบายใจแล้วได้ฟังท่านรอง
ขอบคุณครับ
ครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
อย่างน้อยภาพลักษณ์ไม่เสียไปทำให้เราย้อนไปถึงคราวนั้นก่อนหน้านี้ประมาณสักสิบกว่าปีได้พี่หนุ่มที่บอกหมวยโซ
ครับ อืม
ที่โดนบอกว่าอ้างว่าสามล้อเอาไปถูกข่มขืนน่ะ
ฮะ
สุดท้ายก็ไม่จริง
ครับผมอ่ะ
แต่ประเทศเราเราเสียหายไปเยอะมาก
นะครับเอาละครับนี่คือเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าดังสุดๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับเรื่องนี้ฮะ
ส่วนเรื่องของทางเกาะเต่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะจบลงตรงไหน
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าทางเมืองไทยบอกเลยว่าจบแล้ว
ครับ
รอแค่อังกฤษเท่านั้นเองนะครับมีการเรียกตัวผู้เสียหายมาสอบอีกทีนึง
เราจะส่งเสื้อผ้าที่บอกว่ามีเก้าสิบตรวจสอบ
ไปตรวจสอบ อ่านะครับ
และผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารายงานคืบหน้าพี่หนุ่ม
โอเคครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกับพี่สงกานต์ลาไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่อาทิตย์หน้านะครับเวลา เจ็ดนาฬิกานิดๆแบบนี้
จะขยายแปดโมงเร็วๆนี้ไหมพี่หนุ่ม
นี่ไงขอให้เป็นอย่างนั้นอ่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ